กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับน้องถั่วกันอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับภาค4กันเหมือนเดิมเลยทุกคน ไปไหนไม่รอดกลับมาภาค4เนาะทุกคนเนาะ มาจอยๆกันได้นะจ๊ะกับภาค4เพราะว่าคนเล่นเต็มทุกวันเลย นี่นะจ๊ะของน้องถั่วก็ location ก็จะอยู่มุมขวาล่างเนาะที่จะมีลูกศรชี้ไว้นะทุกคน แตกแตนกันมากเลยจ้า เดี๋ยวเจอเลย กดล็อกเป้าไปเลย ใจก็อยากเอาเบสสูงดีกว่า จะดีไหม3เบส3จะเป็นยังไงวะไป ก็หมดเร็วนะ หรือเปล่าจะได้ไหมตุ๊ก ไม่เคยเล่นเบส3เลยนะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คิดว่าได้ตุ๊กตุ๊ก ใครยิงอะไรแตกวะเมื่อกี้ โอ้โหแย่งกันยิงจัดตุ๊กตุ๊ก โอ้ยเสียวดิใครได้เว้ย อุ้ย เชดโด คุยได้1,500ปังมากแม่ นี่เอา เสย ก็ร้องคำรามไปเลยเดะ เฮ้ยคูณให้ว่ะ ยังไงซิวันนี้ เฮ้ย650เอาเรื่องหนา เชโด มาว่ะ ลูกพี่900อ่ะเฮ้ย เฮ้ยพัน โอ้1,100ไม่ธรรมดาเบส3 ชอบเวลาแบบคูณนะ ไอตัวมังกรตัวนี้แม่งแตกยากชิบหาย นี่เป็นไงล่ะ ใส่ลาดอะเนาะ เอาดี อ่ะเปลี่ยนด่านกันอีกแล้ว ปลาหมึก ด่านที่เวียนหัวสุดๆ โอ้โห จะบ้า ตกเป็นของฉันค่ะ หนวดแรกก็มา เฮ้ย ต้องตุกตุกแล้วปะ นี่ เอาเฮ้ย คูณปะวะ เอ้ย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  จะได้หรือเปล่า ยังไงสิ ก็คือแย่งกันยิงแบบโอ้โห ใครได้ก็ดีไปอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตุกตุก ไม่น่าได้อ่ะ ไม่รู้ว่าจะตกเป็นของใคร โอ้โห เออ รอบนี้มันไม่คูณ เฮ้ย มาแล้ว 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 แบบนี้ก็ต้อง ของน้องถั่วอยู่แล้วจ้า เอ้ยเอ้ย มาปะ มาปะ ยังไงสิ อุ้ยอุ้ยคูณ300แล้ว ยังไง ยังไง โอ้โห ไอ้เหี้ย มารอดูตุกๆดีกว่า คูณมาเว้ย อุ้ยเป็นพันอยู่นะ สู้มากบอกเลย7,100นอนเนาะ นี่ เฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้สว่านเลยอะ มาแรงแซงทางโค้ง อะจี มาอีกสักหนวดเซ โอ้ยแอบยิงนานอยู่นะ ตกใจ ก็ทุบไปเลยสิจ๊ะ นี่690 บาท ยังไงยังไงแดงแล้วแดงแล้ว ให้ไหม หยิ่งมากคุณพี่ หยิ่งมาก สะบัดไปเลย มันน่าจะคูณ400ให้ได้เลยแหละ อ่ะรอบเนี้ยตุกๆอ่ะ อือหือ ดูเอาเป็นสีทองแล้วนะ หรือจะเปลี่ยนด่านแน่ๆเลย มันต้องเป็นของ โอ้โห เสียดายมากรอบนี้ จริง เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีละ ยิงฉ่ำเวอร์ จะมาอีกหรือเปล่า รอ โอ้ เฮ้ยนางเงือกว่ะ นี่แหละ อุ้ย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  ส่งจุ๊บส่งจุ๊บแล้ว นี่ เฮ้ย เอาไปยิงตอนไหนวะเนี่ย แต่ได้ก็ดีนะ หลายๆอย่างรวมกัน อ่ะ คือคุณพี่เขาก็ยิงนานเวอร์เนาะ นี่390เอ้ยเป็นไงล่ะจ๊ะ หลังจากที่ ด่านที่แล้วไม่ให้ ด่านนี้ก็จัดเต็มไปอีกจ้ะ ให้มาแบบโอ้โห ปังเวอร์ วี 8,000 แล้วจะ 8,000 แล้ว มาดูรอบนี้จะถึง 4,000 หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่จะถึง 400 4,000 คะแนน จะถึงหรือเปล่า โอ้ my god 8,200อะ เอ้ย มา รอบสุดท้ายดีกว่า นี่เราได้กำไรมาแบบ 3,000 นะทุกคนกำไรเราอะ อุ้ยก็คือเนี่ย ทุนมาที่ 4,000 เนาะ กำไรเราก็คือ 4,000 แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น 7,000 อยู่เนาะแล้วก็ได้ laser beam มาอีก ก็ 8,000 แล้วทุกคนโอ้โหได้กำไรมาแบบจุกๆอ่ะ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะจ๊ะปังปังเฮงเฮงมาก ก็วันนี้น้องถั่วต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องถั่วด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันกับภาค4ใหม่นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีจ้า